กลับมา Daily Post ในช่วง Behind the Scene ในช่วงนี้นะครับจะไปคุยกับพี่ปุ้ยตวงพรอัศววิไลนะครับสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
เอกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ปุ้ยผมเห็นใน IG พี่ปุ้ยล่าสุดไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมา
ใช่ค่ะไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมาเป็นรอบการกุศลค่ะวันนั้นเนี่ยจัดโดยที่รายได้ทั้งหมดมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ อืม
ผมอะสนใจเรื่องคอนเสิร์ตพี่ปุ้ยมากๆแต่สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าก็คือพี่ปุ้ยแต่งตัวได้สดใสมากไปเตรียมตัวก่อนไปคอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ เออประมาณ <laughs> เดี๋ยวนี้มันเป็น digital footprint ไงน้องเอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปอะไรเนี่ยมันรูปมันติดใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น IG ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นX หรือ TikTok ทุกอย่างเป็น digital footprint เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวค่ะแล้วเราไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนี่เราต้องสมศักดิ์ศรีค่ะเราไปทีเราต้องไปแบบจัดเต็มค่ะแหมไปแบบ
คือ ครับ คือ
กะเลิกะลังคงไม่ได้
มี มีเสียงผมบอกว่าผ่านไปกี่ปีพี่เบิร์ดก็ยังเหมือนเดิม
อืมถ้าพูดกันตรงๆแล้วก็คงไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมอะค่ะคนเราสังขารมันก็ต้องเป็นไปตามวัยใช่ไหมคะแต่ในความที่พี่เบิร์ดมีความเป็นศิลปินมีความเป็นนักร้อง singer เป็น entertainer มีความเป็น professional passion เต็มเปี่ยมกับการร้องเต้นใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีจิตวิญญาณของการเป็นแบบ entertainer โดยสมบูรณ์เนี่ยคือพี่เบิร์ดทำอย่างงี้มานานแล้วใช่ไหมคะ20กว่าปีคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดๆแต่ว่าในอดีตเนี่ยก็จะเล่นได้หลายรอบ29 30รอบแต่ครั้งเนี้ยเล่นได้3รอบ
สามรอบแต่ว่าวันที่พี่ปุ้ยไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดร้องเพลงไปกี่ชั่วโมงครับ
คือมันมีตัวช่วยเยอะอะค่ะเพราะต้องบอกว่ามีแขกรับเชิญเยอะทุก Gen เพราะเขาเอาดึงทุก Gen มารวมใช่ไหมคะตั้งแต่ Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z เพราะฉะนั้นก็จะมีแขกรับเชิญตั้งแต่พี่ก้องสหรัฐสามีแห่งชาติใช่ไหมคะแล้วก็มีน้องโจอี้ณหน้าทองใช่ไหมคะแล้วก็มีน้องโบเมลดาคือผู้หญิงนี่เขาอุบไว้ก็คือแล้วก็น้องบิลกินอะคนที่แบบว่าน่าจะกรี๊ด
<laughs> ครับ
Gen Z กรี๊ดที่สุดก็คือน้องบิลกิน แต่ว่าเขาจะอุบ แขกรับเชิญที่เป็นผู้หญิงไว้2คนใช่ไหมคะก็มาเปิดเผยเลยก็คือน้องโบเมลดาซึ่งก็อดีตเป็น
อืม
Girl Group Kamikaze แล้วก็มาเป็นไทยซูเปอร์โมเดลเพราะฉะนั้นเนี่ย นางก็มีทักษะทางร้องการเต้นและการแสดงดีแล้วก็เป็นนางเอกช่อง3อยู่ตอนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่แอมสาวรักษ์ลีลบุตรสาวสาวๆซึ่งอันนี้มันก็ Gen X นะมันก็อย่างเราก็รู้จักดีพี่ก็เข้าใจว่าน่าจะเอาใจ Gen X มากที่สุดนะวัดจากตัวเองเพราะว่าร้องได้ทุกเพลงอืม
เดี๋ยวนะฮะแขก คนดูที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยมันก็ต้องมีหลากหลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็น Gen X กี่เปอร์เซ็นต์ Gen Y กี่เปอร์เซ็นต์ Gen Z กี่เปอร์เซ็นต์เป็น Baby Boomer กี่เปอร์เซ็นต์เป็น
<chuckles> รับไม่สามารถที่จะทำเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะแต่ว่า
เอาแค่ว่าพี่ปุ้ยหันซ้ายกับหันขวาเนี่ยเป็น Gen อะไรฮะ
Gen X <chuckles> หรือ Baby Boomer ก็มี <laughs> คือหลายคนน่ะเนื่องจากพี่เบิร์ดเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตมานานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นน่ะรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาอย่างบิวกิ้นเนี่ยร้องเพลงตั้งพี่เบิร์ดตั้งแต่ยังไม่10ขวบเงี้ยหัดร้องเพลงพี่เบิร์ดแล้วก็ตอนนี้น้องบิวกิ้นอายุ26อะคิดดูแล้วกันว่า
<laughs>
น้องอะมีพี่เบิร์ดเป็นแรงบันดาลใจแต่ว่าในการที่น้องใช้เพลงพี่เบิร์ดในการร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเงียบๆคนเดียวหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของบิวกิ้นก็ไม่ใช่สไตล์ของพี่เบิร์ด แล้วก็เพลงที่ทำให้คนดูกรี๊ดมากที่สุดเลยก็คือเพลงจังหวะหัวใจของบี้สุกฤษฎิ์เพราะว่า ลายเต้นของบิวกิ้นเขาสวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา เพลงเนี้ยพี่ว่ารู้สึกว่าเป็นดูจากคลิปต่างๆอะจะเป็นเพลงที่ ผู้ชมคอนเสิร์ตอะชอบมากที่สุดอืม
อืมแล้วเดี๋ยวนะแสดงว่าตอนนี้ ไม่ใช่พี่เบิร์ดคนเดียวแล้วที่เป็นศิลปินในดวงใจพี่ปุ้ยก็ต้องมีคนอื่นอีกมีใครมั่งอะครับช่วยอธิบายเมื่อกี้ผมรู้สึกได้ยินแวบๆและดูจากสีหน้า
ใครล่ะ <laughs> คือ
บิลกิน
ยอมรับเลยบิลกินเนี่ยแบบคือ นึกหน้าน้องอะแต่กับพีพีบิลกินตอนเด็กๆแต่พอไปดูบนเวทีเฮ้ยน้องมันเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วเหรอคือแบบงงไง คืองงอะเออว่าเฮ้ยเรานึกหน้าไว้ว่าที่จะเจอหน้าน้องเนี่ยแบบเนี้ยคืออีกแบบหนึ่งแต่ว่าเฮ้ยขึ้นเวทีแล้วหน้าเป็นอย่างงี้แล้วสูงใหญ่ขนาดนี้เป็นแบบเป็นหนุ่มเต็มตัวขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนเพลงบิลกินนะคะแต่ว่าก็คือ
อืม แล้วชอบบิลกินไหมครับ
รู้จัก คือถ้าตอนนี้ชอบแล้ว
<laughs> โอเค ผมเข้าใจ ชอบแล้วต่อไปบิลกินมีคอนเสิร์ตไปไหมครับ
<laughs> ถ้าตอนนี้ชอบแล้ว โอ้โฮก็คิดหนักนะคะคนจะไปด้วยจะไปคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย
อืมแล้วคือผมอ่ะก็คือว่าสังเกตก็คือว่าเหมือนพี่
<laughs>
มันคือพี่ปุ้ยกับคนที่ไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยคือวันนั้นกลับบ้านมาเนี่ยได้สิ่งอะไรที่กลับมาจากคอนเสิร์ตนั้นบ้างอะครับ
คือมันเป็นความเติมเต็มเป็นแรงบันดาลใจและพลังบวกที่พี่เบิร์ดส่งให้นะเพราะว่า คือคอนเสิร์ตเนี้ยมันยาว4ชั่วโมงน้องเอกตั้งแต่2ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะ
อืมครับ
ไม่หย่อนไม่มากไม่น้อยเลยนะเนื่องจากว่าแขกรับเชิญก็เยอะใช่ไหมคะที่พี่ไล่มาก็น่าจะประมาณ5หรือ6คนน่ะนะรวมพี่เบิร์ดด้วยนะคะก็แขกรับเชิญเยอะแล้วก็อัดเพลงกันแบบเต็มที่เลยต้องยอมรับว่าแกรมมี่เขาก็จัด sequence ได้ดีอะแต่คนกลับก่อนก็มีประมาณ5ทุ่มคนเริ่มกลับแล้วทีนี้พี่ไปอะพี่ไปโดยสปอนเซอร์โดยอำพลฟูดทีนี้มันจะมีช่วงเวลาที่หลังจากเที่ยงคืนคอนเสิร์ตจบเนี่ยจะเป็นช่วงที่พี่เบิร์ดจะมา service สปอนเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยจะได้เข้าไปถ่ายรูปกับพี่เบิร์ดหลังคอนเสิร์ตจบ ก็จะมี10 กลุ่มอำพลฟูดก็เป็นหนึ่งในนั้นทีนี้พี่ก็ได้ตอนที่เข้าไปถ่ายรูป
อืม
เขาจะห้ามเซลฟี่นะเพราะว่าเขาบอกว่าขอให้เป็นระบบคือมีกล้องกลางอยู่3-4ตัวแล้วก็ให้ถ่าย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 ห้ามเซลฟี่แล้วขอให้จบจบจบเพื่อพี่เบิร์ดจะไม่เหนื่อยเกินไปพี่ก็แบบได้เข้าไปใกล้พี่เบิร์ดพี่บอกว่าโอ้โหพี่เบิร์ดสุดยอดมากสู้ๆค่ะยังเหลือคอนเสิร์ตอีก2รอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ดเขาไม่ได้ตอบอะไรแต่เขายิ้มกว้างๆแทนคำตอบอะไรอย่างเงี้ยเออก็เราก็รู้สึกดีอะนะเพราะว่าตอนที่ปี48มั้งตอนนั้นไอทีวียังไม่ปิดเนาะมันมีงานที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่งานหนึ่งไปอะพี่เบิร์ดนี่จำผู้ประกาศไอทีวีได้เกือบทุกคนเลยนะรวมทั้งพี่ด้วยพี่เบิร์ดก็จำได้แต่ณวันนี้โอเคแกก็คงจำไม่ได้แล้วแหละเออแต่ว่า
อืม ไม่นะผมว่าพี่เบิร์ดเมาแสงอยู่
ความ อืมอืม
แหมพี่ปุ้ยครับคนจะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่คอนเสิร์ตมา4 ชั่วโมง เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเที่ยงคืนกว่าต้องมาถ่ายรูปกับสปอนเซอร์อีกเมาแสงครับพี่ปุ้ยอ่านข่าวอยู่กับแดดอยู่กับแสง2 ชั่วโมงพี่ปุ้ยก็เมาผมยังเมาเลยตอนเนี้ย
ไม่ใช่แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าในวัยที่67ใกล้จะ68เนี่ยมันก็เป็นเรื่องวัยมันมีส่วนนะแล้วก็การใช้ร่างกายที่เยอะอะคือเล่นคอนเสิร์ตมันใช้พลังมากนะในแต่ละรอบแต่ละรอบอะแล้วในวัยที่พี่เบิร์ดใช้พลังไปมากอะมันก็เท่ากับใช้ร่างกายไปเยอะอะเพราะว่าถึงแม้ว่าพี่เบิร์ดจะไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตแต่พี่เบิร์ดก็ต้องออกกำลังกายต้องร้องเพลงเพื่อที่จะคล้ายๆว่า maintain ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้พร้อมสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตอะอืมก็คือวินัยอะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ
ครับ มันแต่ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่ก็คือช่วง Behind the Scene เนี่ยคือเราจะคุยในเรื่องที่ไม่มีใครเคยถามไม่มีใครเคยคุย
อืม
ไม่มีใครเคยบอกพี่ปุ้ยร้องเพลงพี่เบิร์ดได้กี่เพลงครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ก็เยอะนะมากกว่า5-6เพลง7-8เพลงก็คือถ้าเกิดเพลงขึ้นมาก็ร้องได้แหละเอางี้แล้วกัน
เช่นมีชื่อเพลงว่าอะไรบ้างอะครับ
อืม อ้าวก็เขาขึ้นมาคนไม่มีแฟนอะพี่จำได้แน่ะแล้วก็ Too Much Very Much อันนี้ไล่เรียงจาก sequence ของพี่เบิร์ดนะเออคนไม่มีแฟน
เดี๋ยว อ๋อมันอ๋อไม่ใช่มาจากในจิตใจใช่ไหม
Too Much Very Much อ๋อไม่ๆๆพี่เบิร์ดเขาเปิดด้วยคนไม่มีแฟนแล้ว Too so much very much แล้วก็เออแล้วก็อะไร
อ๋อคือ คนไม่มีแฟน
แล้วก็น้องโบเนี่ยเอาเพลงอะไรกลับตัวก็ไม่ได้กลับไปกลับไปไปไม่ถึงอะไรเนี่ยนะแต่เพลงสุดท้ายอะคือเพลงเธอผู้ไม่แพ้อืม
อืม
ซึ่งมันก็มีเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าไงเป็นเพลงที่ใหญ่แล้วเป็นเพลงที่ส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้กับคนฟังมากๆเลยอืมสำหรับเธอผู้ไม่แพ้เนาะแล้วก็ในระหว่างเพลงนั้นก็จะมีช่วงหนึ่งซึ่งคน Gen X น่าจะชอบมากก็คือการ featuring ระหว่างพี่เบิร์ดกับพี่ก้องโดยที่ใช้เพลงของทั้งสองเพลงคือเพลงที่มีความหมายใกล้เคียงอะแล้วเอามาร้อยเรียงให้มันต่อเนื่องกันน่ะอืมช่วงนั้นน่ะเออเป็นช่วงที่โอ้โฮหลายเพลงมากเลยอะคนไม่มีน้ำตาแล้วมันจะล้อกับเพลงของนูโวอะเออมันจะล้อกันน่ะอืม
เพลงอะไรครับ อืม ครับ
มันจะร้อง มันพี่ก็จำชื่อเพลงไม่ได้ทั้งหมดอะนะแต่ว่าเพลงนูโวกับเนื้อหาที่มันสอดคล้องกันเขาก็จะเอามาร้อยเรียงกันน่ะ
แล้ว ก็คือวันนั้นก็คือกลับจากคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดคืออิ่มเลย
อืม อิ่มเลยแล้วก็แบบว่าโอ้โฮถึงบ้านตี 2อะ <chuckles> เหมือนกันคือแบบคนดูยังเหนื่อยอะแล้วพี่เบิร์ดต้องเล่นอีก2รอบอะอีก8ชั่วโมงอะ
อืม
แต่ว่ามันจะ
อีก 2 วัน
อีก2วันใช่คือ2 รอบไง 4ก็คือ8แต่ว่าไอ้วันศุกร์เนี่ยมันจะดึกที่สุดคือ2ทุ่มเรียกเลิกเที่ยงคืนใช่ไหมวันที่2จะ1ทุ่มก็จะเลิกประมาณ5ทุ่มวันที่3เนี่ยจะเริ่ม5โมงก็จะเลิกประมาณ3ทุ่ม
ใช่ สี่สี่
อืม
นอกจากความสุขที่ได้จากการไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วคือพี่ปุ้ยผมก็จะติดตามตามไอจีก็จะมีความสุขไปกินหมูกระทะเป็นต้นกับพี่เก๋
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไป ไปกินจิ้มจุ่มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าผมจำไม่ผิดพี่ปุ้ยเป็นแฟนแมนยู
อืม อ๋อใช่ๆๆใช่ค่ะแต่ว่าคือมันจะเป็นในช่วงวัยหนึ่งเท่านั้นแต่พอวัยเรามากขึ้นเราจะไม่สามารถติดตามบอลต่างประเทศได้เพราะเวลา time zone มันต่างใช่ไหมเราก็จะเป็นประเภทว่าบอลต่างประเทศอยู่ในใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดอะคำพูดนี้จริงเพราะว่าสมัยก่อนที่พี่ยังสาวๆกว่าเนี้ยพี่ก็จะติดตามพวกไอ้นี่แหละ Division เอ๊ยไม่ใช่ต้องเป็นพรีเมียร์ลีกแต่ก่อนมันไม่มีพรีเมียร์ลีกมัน Division 1อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะติดตามพวกพรีเมียร์ลีก European Cup World Cup ฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะไหวแต่หลังๆมาเนี่ยมันไม่ไหวเพราะว่าตอนนั้นเคยแบบขับรถเกือบตกถนนน่ะเพราะว่าเรามัวแต่ดูบอลตอนกลางคืนแล้วแบบกลางวันก็ไปทำงานใช่ไหมคะพอกลับบ้านมันก็ง่วงอย่างเงี้ยมันก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยระวังตัวไม่ค่อยนั่นแล้วติดตามผลเอาจากพวกSocial Media เอามากกว่าอืม
แต่ตอนนี้คือซีเกมก็ต้องเชียร์บอลไทยใช่ไหมครับ
คือ มันคือพี่เชียร์บอลตั้งแต่ยุคคุณอำนาจเฉลิมชวลิตเป็นกัปตันทีมอะนะพี่ก็บอกจริงๆว่าพี่เบื่อมากกับการที่วน loop อยู่ในเอเชียนเกมซีเกมอะไรอย่างเงี้ยคือเราควรจะไปได้มากกว่านั้นไหมอ่ะอย่าง
ไปบอลโลกแล้ว
เอเชียนคัพไม่ต้องบอลโลกพี่ก็ยังว่าแบบขอเอาเอเชียนคัพ2027ก่อนเอาเอเชียนคัพ2027นี่ก่อนเลยซาอุดิอาระเบียเนี่ยไปให้ได้ก่อนนัดสุดท้ายที่จะเจอเติร์กเมนิสถาน31มีนาเนี่ย69เนี่ยเอาให้ได้ก่อนนะ ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็เปลี่ยนโคชเถอะนะมาเปลี่ยนอิชิอิกลางศึกอย่างเงี้ยพี่โกรธมากเลยนะ
มัน มันมัน
เออ
มันบอลไทยมันมีปัญหาอะไรกันครับมันถึงอยู่กับที่อยู่แค่เนี้ยครับ
อืมก็คงเป็นปัญหาที่สมาคมแหละค่ะเออเพราะว่าเปลี่ยนกันมาหลายสมาคมแล้วเอ๊ยหรือหลายนายกแล้วนะเพราะว่าก็มันก็วนอยู่เท่านี้แหละมันก็ไม่เห็นจะไปไกลได้กว่านี้เลยพี่ตอนนี้เอเชียนเกมซีเกมอะไรพี่ไม่ค่อยเท่าไรพี่หวังเรื่องอาเซียนคัพก่อนเอเชียนคัพ
ครับ
เอเชียนคัพ2027เนี่ยไปให้ได้ก่อน
แล้ว แล้วเอานอกจากคอนเสิร์ตบอลแล้วเนี่ยพี่ปุ้ยมีเวลาแล้วพี่ปุ้ยชอบดูอะไรอีกอะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ดู Social Media ก็ติดตามข่าวอะไรเป็นประจำวันก็ดูตาม X Twitter เฟซบุ๊ก TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูไปตามพวกนี้แหละค่ะแล้วก็แบ่งเวลาออกกำลังกายแล้วก็ทำกิจกรรมของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แทบจะหมดเวลาวันหนึ่งแล้วอะ
มีติดซีรีส์อะไรไหมครับ
อืม ไม่มีค่ะเพราะว่าพี่ไม่ชอบเสียเงินอืมเพราะมัน <chuckles> มันดูซีรีส์มันต้องเสียเงินไงพี่แบบว่าเอ๊ะดูอะไรไปบางทีมันแบบอะไรนะซีรีส์อะไรก็ขึ้นมาเกาหลีบ้างจีนบ้างอะไรก็ขึ้นมาแล้วมันก็บอกว่าต้องเข้าไปดมนี่เสียเงินเสียเงินพี่ก็เลยแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกเพราะว่า
อ้าวแล้วอย่างซีแล้วซีรีส์ไทยไม่ดูเลยเหรอครับ
ซีรีส์ไทยก็ไม่ดูซีรีส์วายก็ไม่ดูเพราะว่าไม่เป็นอาจจะ
ผมอ่ะ ผมอ่ะยังไม่ได้บอกพี่ปุ้ยว่าผมสัมภาษณ์พี่จอมเพชรประดับไปเมื่อวันจันทร์
อืม อืม
แกบอกแกชอบดูซีรีส์วายบอกตอนนี้แกติดเรื่อง Step by Step ผมก็
ค่ะ <laughs>
Step by Step <laughs> ยังไงวะเนี่ย บอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอกคือมันอยู่ใน YouTube แล้วพี่ก็กดดูไปเรื่อยๆแล้วมันก็เพลินดี
<chuckles>
<laughs> นั่นคือที่พี่จอมบอกผมไปดูย้อนหลังได้นะครับสัมภาษณ์กับจอมเพชรประดับ
ค่ะๆๆไม่ๆๆซีรีส์วายพี่ก็ไม่ได้เพราะว่าพี่ก็ดูไอ้นั่นน่ะขนาดไม่ได้ดูนะขนาดดูไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะมิวสิกวิดีโอของค็อกเทลอะลั่นทมอะ
ครับ
ที่นนกุลเป็นพระเอกมิวสิกแล้วก็เล่นซีรีส์วายแล้วใช้เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์น่ะพี่ก็ยังหรือซีรีส์ก็ไม่รู้นะแต่พี่ก็ดูแค่นั้นแล้วพี่ก็แปลกๆไม่เอาอะ <chuckles> ไม่ชอบ
มันแปลกๆยังไงครับคือสมรสเท่าเทียมก็เพิ่งผ่านมา
ไม่ๆๆคือ
กฎหมายก็แก้แล้ว
มันไม่ใช่มันทีนี้มันอยู่ที่ รสนิยมความชอบส่วนตัวจริตใช่คือเราไม่ได้แนวนั้นไงแล้วเดี๋ยวนี้ละคงละครอะไรก็ไม่ได้ดูเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนก็ดูเดี๋ยวนี้แบบ
จริต
มันก็เป็นไปตามยุคสมัยเนาะเออมานั่งดูละครแบบเวลา สองทุ่มครึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แล้วไงเวลาเรามัน flexible กว่านั้นน่ะ ไอ้ Social Media มันทำให้ความสนใจเราสั้นลงด้วย อืมแล้วก็ ดูอะไรที่ถูกจริตกับเราแต่ว่ามันก็ดูไม่นานนะมันก็แบบ
แล้ว
เปลี่ยนเลย
ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ตอนนี้ถูกจริตกับพี่ปุ้ยอะ
อืมสับไปสับมาเดี๋ยวก็เข้าเฟซบุ๊กเดี๋ยวก็เข้าไอจีเดี๋ยวก็เข้า X เดี๋ยวก็ไป TikTok อืม เดี๋ยวก็ไปยูทูบ
<laughs> แล้ว
<laughs>
แล้วเดี๋ยวนะไอเรื่องสลับแพลตฟอร์มเนี่ยผมเข้าใจได้ก็คือสลับไปสลับมามันเป็นเรื่องเข้าใจได้ทุกคนก็สลับกันแต่ว่าเนื้อหาอะไรที่เหมือนสนใจมากเป็นพิเศษ
ก็คือเราเติบโตมากับข่าวการเมืองเราก็เลยชอบสนใจข่าวการเมืองเป็นพิเศษและข่าวบันเทิงเพราะข่าวบันเทิงนี่ก็ชอบกีฬาก็เลือกเป็นแบบอย่างหลักๆเลยก็การเมืองบันเทิงกีฬา อืมแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรียนออนไลน์เรียนภาษาอังกฤษเรียนอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
หมายถึงตอนนี้พี่ปุ้ยเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับเรี
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ยนกับที่ไหนอะครับ
ไม่ต้องบอกดีกว่าไหมอะจะได้ไม่ได้ไปโฆษณาให้เขาอะก็เป็นสถาบันสถาบันหนึ่งที่ซึ่งก็เป็นที่รู้จักอะเนาะเพราะว่าพอดีพี่อะมีโอกาสไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอาสาสมัครให้กับสถาบันโพธิคยาวิชชาลัยที่ทำงานเกี่ยวกับศาสนามา
ครับ
พี่ทำมาก็เกือบ20ปีแล้วเนาะเออพอดีมีโอกาสไปอินเดียแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีด้านเกี่ยวกับกิจการรัฐสภาและชนกลุ่มน้อยอะเออแล้วทีนี้แบบ มันเสียความมั่นใจมากเลยอะเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแล้วถามเป็นภาษาอังกฤษมันก็ยากอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็เลยแบบรู้สึกแย่อะเออมันก็เลยรู้สึกแย่ก็เลยทำให้กลับมานี่แบบเออเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อใช่ อ่ะ แต่ไม่มันก็ต้องมีทีอันนิดนึงอันนี้เราก็ต้องพูดว่าสำเนียงคนอินเดียเวลาพูดภาษาอังกฤษเขาก็จะฟังยากไปอีกแบบหนึ่งด้วย
เออ ใช่ๆๆแต่คนนี้พี่ให้เป็นแรงบันดาลใจเลยชื่อรัฐมนตรีคิเรน
เพราะผมอ่ะ ผม
ริจิจูเขามาจากอรุณาจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสำเนียงเขาจะไม่เป็นแบบอินเดียเลยสำเนียงเขาจะแบบฟังแบบเขาแบบแล้วเขา fluent ด้วยไงแล้วก็สำเนียงเขาฟังง่ายไม่เหมือนอินเดียแล้วก็หน้าเขาก็จะไม่เป็นแขกหน้าเขาก็จะเหมือนไปทางเกาหลีเหนืออืม
หล่อ
แล้วเขาเนี่ยจะเป็นประมาณเบอร์3ของประเทศอืม
หล่อหล่อไหมฮะ
ในไทยพี่ก็ว่าโอเคนะ <laughs>
<laughs>
<laughs> ก็เคยเขียนถึงเขาว่าเป็นรัฐมนตรีผู้เป็นแรงบันดาลใจก็คือเขาก็แบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยหันกลับมาแบบต้องไม่ได้แล้วภาษาอังกฤษต้องฝึกแล้วแล้วมันก็โชคดีมากเลยว่าที่ตอน พี่สัมภาษณ์เขาตอนธันวาตอนรู้สึกที่แย่มากเลยนะแล้วก็กลับไปเรียนภาษาอังกฤษทันทีเลยแล้ว เดือนกุมภาพี่มีโอกาสเจอเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วได้สัมภาษณ์เขาอีกครั้งหนึ่งพี่รู้สึกดีมากเลยที่เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วเขา แล้วเขาบอกว่าภาษาอังกฤษของพี่ปุ้ยดีขึ้นไหมครับ
ไม่หรอกเขาไม่ได้บอกอะไรกับพี่หรอกแต่ว่าคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นหมายความว่าเราสามารถโต้ตอบกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยจากที่เดิมน่ะเราได้แต่ถามไปแล้วก็โชคดีที่ว่า3คำถามที่เราใช้
อ้าวไม่
ChatGPT ตอนนั้นน่ะมันก็เข้าประเด็นไงไอ้
อืม
เจ้านายเราก็ฟังอยู่ด้วยเขาแบบเออตอนหลังเขาบอกเออถามดีถามดีแต่พี่ก็เลยบอกว่าเขาตอบดีกว่าเออคนถามอะก็คือไปตามดำน้ำไปเรื่อยอะแต่ว่าคนตอบอะตอบดีตอบ
อืม
เข้าประเด็นแล้วก็เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาลึกซึ้งจริงๆแล้วเขาสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้นี่ยิ่งเก่งเก่งมาก เราคนถามอะไม่เท่าไรหรอกเพราะเราถามก็จบใช่ไหมคะแต่ว่าคนตอบอะที่จะขยายคำตอบออกไปอะ
มัน อืมครับ ครับ
เขาเก่งมากเขาเก่งมาก
มันเป็นคำถามที่ผมเปิดเข้าไปสู่ว่า แล้วเอางี้ฮะผู้ชายในสเปคของพี่ปุ้ยในยุคของพี่ปุ้ยเนี่ยตอนนี้ยังมีสเปคเป็นแบบไหนอยู่
โอ้โฮ มันตอบอย่างงี้มันก็ตอบแบบ <tsk> คือ
ไม่เอาแบบ
มันแล้ว
รัฐมนตรีอินเดียคนนั้นนะฮะหนึ่งในเกาหลีนิดๆอะไรเมื่อกี้ผมเห็นแพลมๆออกมาแล้วแต่มันหลุดไม่หมด
<coughs>
มันต้องมีดูเป็นเกาหลีนิดๆก็ต้องสูงขาว
คือ ไม่ ใช่ดูไปเกาหลีนิดๆคือ มันก็ต้องแบบมันแล้วแต่ช่วงจังหวะของชีวิตอะน้องเอกแต่สมัยก่อนน่ะอาช่วงเนี้ยเหรอ
เอาช่วงนี้ เอาช่วงนี้ ช่วงนี้เลย
อ๋อช่วงนี้แบบว่าลดสเปกแต่ว่าไม่ได้คือช่วงเนี้ยไม่ได้คาดหวังกับเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ สเปกมันก็ไม่ได้มีแล้วแหละเพราะว่า
คือ คือ คือ
คือในวัยนี้อะน้องเอกมันไม่ใช่มานั่งหาผู้ชายแล้วอะเออในวัยนี้มันก็คือเราต้องมีความสุขได้ด้วยตัวของเราเอง
มัน ดูรายการจบเรื่องอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืม <laughs>
<laughs> ไม่คืออย่างนี้
ไม่หรอก
ผมต้องชวนพี่ปุ้ยในเรื่องนี้ก็คือว่าสเปคของพี่ปุ้ยตอนนี้ถ้าพี่ปุ้ยพูดออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบอย่างให้กับ คุณผู้ชมทางบ้านที่เขายังเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าแล้วเขาชื่นชมพี่ปุ้ยว่าอ๋อพี่ปุ้ยมีมุมมองในผู้ชายหรือคู่ชีวิตแบบที่เป็นสเปคแบบเนี้ยเพราะเหตุผลอะไรเพราะอะไรมากกว่าเขาอาจจะได้แบบซึมซับในส่วนนี้แล้วไปคัดกรองของเขาก็ได้ฮะ
คือพี่ตอบไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้มีการแต่งงานไงน้องเอกเออถ้าพี่แต่งงานพี่อาจจะบอกได้แต่ว่าอันเนี้ยพี่ไม่ได้เลือกชีวิตคู่พี่เลือกใช้ชีวิต โสดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ สเปกที่ชอบอะมันมีแต่มันไม่ใช่แบบว่า1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยคืออีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ที่การคลิกไม่คลิกด้วยคุยกันไปแล้วคลิกไม่คลิกด้วยรูปลักษณ์ภายนอกอะมันก็คือรูปลักษณ์ภายนอกแต่ว่า มันต้องอยู่ที่ว่าคุยกันแล้วคลิกไม่คลิกนิสัยใจคอไปกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้สำคัญมากแต่ก็สำคัญ <laughs> ยังไงสมัยก่อนนะสมัยก่อน
เอาเดี๋ยวงั้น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 
<laughs> ย้อนแย้ง ย้อนแย้ง
งั้นงั้น งั้นสมัยก่อนรูปลักษณ์ภายนอกมันควรจะเป็นยังไงครับ ขอคำตอบเป็นชิ้นเป็นอันให้ผมหน่อย
<laughs> <laughs> โอ๊ยสมัยก่อนเหรอก็ต้องนะเออหล่อ100เมตรอะ <laughs>
รอรอหล่อ100 เมตรก็ต้องสูงสูงหน่อยสูง180อัพ
หล่อ 100เมตร <laughs> <chuckles>
ขาว
<laughs> พอแค่นี้แหละ <chuckles>
ไม่มีเหรอครับลูกครึ่ง ตี
<chuckles> เออก็ตี๋ก็ได้
คมเข้ม
<laughs> ไม่หรอกเอาเป็นขำๆไปขำๆไปแล้วล่ะเพราะว่ามันผ่านเวลามาเนิ่นนานมากแล้วแล้วก็ตอนเนี้ยด้วยวัยขนาดเนี้ยมันเรื่องนี้มัน
อตีก็ได้
<tsk> ไม่ใช่เป็นประเด็นหลักในชีวิตแล้วไงคะเรากำลังมองหาว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยของเราเนี่ยอย่างสงบสุขยังไงโดยที่ รักตัวเองเป็นหลักแล้วก็ดูแลครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นในทำนองนั้นมากกว่าที่จะมุ่งมาหาคู่ชีวิตว่าฉันจะต้องอย่างงี้ฉันจะต้องอย่างนั้นมันไม่ใช่วัยนั้นแล้วอืม
พี่ปุ้ยตอนนี้คือ ทำอะไรแล้วรู้สึกมีความสุขในชีวิตและมีความสุขในใจครับช่วยแบ่งปันให้เราฟังได้ไหมครับ
ก็คือได้ช่วยเหลืองานในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราต้องแบ่งเบาภาระของพ่อแม่มันมี มันเป็นเรื่องในเรื่องในครอบครัวนะคะแล้วก็ มันพูดไปก็ภาพกว้างก็พูดได้กว้างๆนะเรื่องเกี่ยวกับมรดกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเนี่ยต้องเข้าไปแบ่งเบาในตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้เยอะแยะมากมายว่า มันมีปัญหาที่ต้องให้แก้มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตอนเนี้ยคือทุ่มเวลาหลักไปที่เรื่องนี้เป็นหลักเลยต้องไปเรียนรู้การแบบเปลี่ยนประโยชน์การใช้ที่ดินการปลูกมะพร้าวการปลูกมะนาวการปลูกปาล์มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยแล้วก็เวลามีคดีฟ้องร้องระหว่างญาติเนี่ยเราก็ต้องทำข้อมูลไปให้ทนายเพราะทนายเขาไม่รู้ดีเท่าเราหรอกน้องเอกเป็นนักกฎหมายก็รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อใช่ใช่ต้อง รวบรวมข้อเท็จจริงมาให้นักกฎหมายฟังแล้วก็นักกฎหมายจะได้ปรับบทอ่ะ
เออ น้องเอกเป็นนักใช่เออ ใช่ๆๆก็คือเนี่ยเราก็ใช้ทักษะจากการเป็นนักข่าวของเราเนี่ยแหละมาเรียบเรียงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับอย่างนี้มาถึงมันก็อ่ะมันได้ลักษณะรูปแบบอย่างหนึ่งที่ได้พูดคุยกับพี่ปุ้ยแล้วครับแล้วก็แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งครับก็คือว่าอันนี้แฟนๆบอกมาก็คือว่าเขาเป็นแฟนพี่ปุ้ยดูข่าวพี่ปุ้ยมานานแล้วพี่ปุ้ยอยากมีอะไรจะอัปเดตหรือฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ดูพี่ปุ้ยอยู่เชิญเลยครับ
ประมาณนั้น อืม ค่ะ อ๋อก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมานานจริงๆแล้วพี่ก็ออกมาจากวงการนี้ได้พอสมควรแล้วนะคะไม่ได้อยู่หน้าจอไม่ได้อยู่อะไรแต่ว่าเพราะว่าช่วงสุดท้ายนี่คือ Voice TV ปิดเนาะเพราะพี่ก็จัดรายการอาทิตย์ละ สัปดาห์ละวันก็คือวันพุธนะคะที่จัดแล้วก็ Voice TV ปิดก็คือสรุปในชีวิตการทำงานทีวีเนี่ยทำงานจนทีวีปิดไปแล้ว2ช่องคือ ITV และ Voice TV เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วว่าเอ๊ะเราควรจะอยู่จุดไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สื่อทุกวันเนี้ยมันสื่อ Social มันเร็วมากเลยอะแล้วก็ต้องทำงานแข่งขันกับเวลาถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะอย่างดูคือพูดพอดีเพิ่งไปงานศพ นักข่าวที่ทำเนียบอะค่ะ
อืมครับ
ก็พี่ที่นักข่าวที่ทำเนียบก็คือแบบว่าแกก็ทำงานหนักอะนะแล้วก็เรื่องสุขภาพอาจจะละเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอแยมฐาปนีย์อะเนาะก็ ทำงานหนักมากอะมี reporter ที่ต้องดูแลแล้วก็มีสามมิติที่ต้องส่งข่าวคือวันแต่ละวันแต่ละวันนี่คือแบบ ต้องทำข่าวส่งข่าว3ข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาร่วมงานศพหรือว่าวันที่ต้องเขียนบทเพื่อที่จะแบบ เรียกว่าอะไรอะประวัติการทำงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เห็นดูเขาจนจบเลยนะจนกลับออกมาด้วยกันเนี่ยคือเขาแบบพี่ไม่ไหวแล้วเขาก็บอกพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยแยมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทำไมเหรอแยมจะอ้วกก็ต้องจอดรถแล้วเขาก็ไปอาเจียนคือแบบว่า พี่เห็นแล้วพี่แบบว่าโอ๊ยสงสารน้องมากๆเลยอะของการทำข่าวแล้วก็ยิ่งมีนักข่าวช่อง8ที่เสียชีวิตเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าอื้อฮือ ชีวิตของคนข่าวโดยเฉพาะคนที่ทำงานภาคสนามอะมันน่าสงสารมากจริงๆมันไม่เหมือนกับคนที่เป็นผู้ประกาศที่ได้ค่าตอบแทนสูงได้อะไรสูงๆแต่ว่าคนที่เขาวิ่งข่าวเป็นนักข่าวจริงๆซึ่งต้องไปเจาะข่าวมาต้องเดินลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเออ พี่ในฐานะที่พี่ออกมาก้าวออกมาแล้วนะจากวงการแล้วพี่มองย้อนกลับไปอะมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่สมัยยุคพี่เป็นนักข่าวจนมาถึงตรงนี้อะนะ เออเพราะฉะนั้นพี่เห็นชีวิตของแยมวันนั้นแล้วพี่รู้สึกสะท้อนใจแล้วก็น้องนัทปงพี่ก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่รู้ว่าเขาก็ทำข่าวมาหลายๆที่แล้วก็วันหนึ่งเขานอนกลับไปแล้วก็หลับไปแล้วไม่ฟื้นกลับมาอย่างเงี้ยมันก็แล้วมีหมอมาให้คำอธิบายว่าเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่า สวัสดิการของนักข่าวในภาคสนามเนี่ยควรจะได้รับการดูแลดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าตอบแทนน่ะมันควรจะดีกว่านี้ไหมอะในมุมของพี่นะอืม
ครับอย่างนี้พี่ปุ้ยมีอะไรที่อยากจะฝากถึงสื่อรุ่นใหม่หรือน้องๆที่เขากำลังเรียนนิเทศศาสตร์อยู่และอยากจะเป็นนักข่าวในอนาคตเชิญเลยครับ
ค่ะก็สำหรับคนที่มีแรงบันดาลใจที่จะเป็นนักข่าวนะคะก็ขอให้เหมือนกับว่า ใช้ช่วงเวลาใน รั้วมหาวิทยาลัยให้แบบเป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าช่วงเนี้ยก็มันก็มีทั้งหลักสูตรอินเตอร์และหลักสูตรภาคภาษาไทยแล้วก็ สาขาที่เรียนมันปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วตั้งแต่สมัยพี่มีหนังสือพิมพ์แต่ว่าต่อมามันก็เป็น นิเทศศาสตร์สารสนเทศอะไรต่างๆซึ่งมันจะทันสมัยมากขึ้นน่ะเพราะว่าหนังสือพิมพ์มันตายไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยมันก็จะเป็นยุคที่เป็นมีสาขาวิชาที่มัน เข้ากับสถานการณ์มากขึ้นน่ะแต่ว่าโดยหลักการของคุณนักข่าวแล้วเนี่ยมันก็ต้อง 5W1H เนี่ยมันก็ยังเป็นหลักอยู่ Investigative Report ข่าวเจาะสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังคงอยู่แต่มันอาจจะน้อยลงเพราะว่ามันแข่งขันกันด้วยเวลาแล้วก็ อะไรล่ะเรื่องของการเล่าข่าวอะพี่ก็ <coughs> อยากจะแบบฝากไว้ว่าการเล่าข่าวอะคืออย่า emotional เกินไปคืออย่าลืมข้อเท็จจริงอย่าลืมว่าfact คืออะไร opinion คืออะไรนะคือแยกให้ออกระหว่างข้อเท็จจริงความคิดเห็นการวิพากษ์วิจารณ์เออมันจะต้องแยกออกจากกันค่ะ
คือตอนนี้มันเหมือนมันรวมกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
มันรวมกันหมดบางทีเอ๊ะพูดไปแล้วอะไรวะนี่อันไหนข้อเท็จจริงอันไหนความคิดเห็นอันไหนอันนี้วิจารณ์
ผม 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 ผมอะฟังนักข่าวบางช่องตอนนี้เนี่ยถ้าผมเจอตัวจริงผมอยากจะถามอ่านข่าวเสร็จเหนื่อยไหม
อืม <laughs> เหมือนนักแสดงเนาะ <laughs>
โอ้โหมันดูมันแบบ อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยมันดูแบบโอ้คุณผู้ชมครับมันต้องอย่างกันอย่างนี้มันต้องเปี้ยผมดูโอ้โอ้โอ้แบบคือเหนื่อยไหมเนี่ย
ถ้าจะเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับค่าตอบแทนที่สูงก็ยอมเหนื่อยแหละใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่างานหน้าจอใช่ไหมเดี๋ยวรายการฮิตๆเขาก็ต้องมีออนไลน์ตามมาใช่ไหมคะเออแล้วคนก็ตามไปดูอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็น
ครับ
เป็นรายการที่ไม่ใช่เฉพาะงานหน้าจอแล้วมันงานออนไลน์มันก็สำคัญมากสำหรับทุกแพลตฟอร์มนะแล้วก็สำหรับทุกรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ประกาศแต่ละคนก็ต้องสร้างจุดขายแล้วก็ต้องมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองใช่ไหมคะบางคนก็สร้าง TikTok บางคนก็ใช้ยูทูบบางคนก็ใช้ X แต่แล้วแต่เฟซบุ๊กใช่ไหมคะอืม
เมื่อกี้ให้ฝากอะไรถึงนักข่าวรุ่นใหม่ๆหรือคนที่กำลังจะเข้ามาในวงการสื่อใหม่ๆอย่างน้องๆที่เรียนนิเทศแล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมครับ
ค่ะ เพื่อนๆเหรอคะเพื่อนๆที่ยังทำงานอยู่เขาก็
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในพวกรัฐวิสาหกิจก็ค่อนข้างจะมั่นคงเนาะแต่ถ้าอยู่ในบริษัทเอกชนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงแล้วอะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไรด้วยซ้ำไปเนาะเพราะว่าการถูก lay off การถูกอะไรเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแล้วก็มันก็จะเหมือนถ้าใบอนุญาตอะจะหมด อีกกี่ปีพี่ไม่แน่ใจนะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะยังเหลือโทรทัศน์ดิจิทัลอีกกี่ช่องนะอืม หลายช่องอาจจะไม่ต่อใบอนุญาตก็ได้ใช่ไหมคะอืม
อืม ครับก็ได้ข้อคิดจากพี่ปุ้ยในวันนี้มากพอสมควรนะครับขอบคุณพี่ปุ้ยที่มาพูดคุยกับเราในช่วง
อืม
Behind the Scene วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็เป็นมุมมองจากพี่ปุ้ยตวงพรอัศววิไลนะครับในช่วง
ค่ะ
Behind the Scene นะครับได้มุมมองแง่คิด กลับไปนะครับในวันนี้ก็ทั้งหมดนี้คือรายการ Daily Post ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเป็นเวลาใหม่นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ